เป็นผู้หญิงอ่ะ
ได้ เพราะใจ
เออเข้า
เข้า ของห่วงถึงอ่า เตรียมใจทัน ต่อหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้
ตอน
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
การุณา
เป็น
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
เงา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 
เงาเงา
อืม
ไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงา
เหงาแรกสั้น
เงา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 
เหมือนกับเราพูดแบบแบบ เงาเงาอ่ะ
เงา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 
ไม่ใช่เหงาเหงานะ
ไม่ได้ ครับ
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
อ่า
ตรงนี้เลยลูก เจ๊ นี่อ่ะน้ำซุปสูตรต้นตระกูลเจ๊อ่ะ
เออไม่ใช่นะคะ เจว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเลยค่ะ
ผิดพลาดบ้าบอเลยกบอยู่ในกาน้ำร้อนขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเจ๊ถึงที่สุดเลยคอยดูนะจะให้ร้านเจ๊งเลย
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่เย็นแล้ว
เฮ้ย มันเข้าไปอยู่ได้ไงอ่ะ
เป็นไงบ้างลูก
อืมขมมากเลยค่ะ
ผมมากเลยแม่
น้ำหน้า โดนค่าทำขวัญบานแน่ๆเจ๊ อยากเที่ยวกับฉันดินะ
K. K. Kangaroo.
สี กระบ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 ะกระบะสี
Kittens.
กระบะสี
Kitchen.
ที่พูดกันว่าฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลนั้น ความจริงเป็นฝีมือมนุษย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราให้สภาพธรรมชาติกลับคืนมาเหมือนเดิม มีแม่น้ำลำธาร มีน้ำจืด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดต่อชีวิตมนุษย์ และการพัฒนาประเทศชาติ พวกเราจะต้องเข้าใจและช่วยกันรักษาป่า เพื่อที่เราจะได้มีอนาคตและความหวังร่วมกัน พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ